จ๊ะเอ
โอ้ไม่ติด
๋
ไม่ได้ไม่ได้วันวันหันมา
ถ่ายกับเด็กอะมันไม่นี่หรอกมันเร็วดูดิ <laughs> มันถ่ายลิงอะ ลิงน้อย
เอ้ย
ชินแล้วใช่ไหมชินแล้วใช่ไหม
จ้าเอเจเอเจมองกล้องเลย
วันเวิร์น
เอาก้มทำไมล่ะลูก
เวิร์นชินแล้วใช่ไหมลูก ถ่ายด้วยกันถ่ายลูก
มาถ่ายรูปดิดิ เวิร์นหันมาเร็ว
แมว เฮ้ยหลับแล้วคราวนี้เชื่อถูก
ตอนนี้ตอนนี้ไม่เห็นแม่ก็ไม่ร้องแล้ว <laughs> คุณนะ
แต่มองนะว่ามายุ่งอะไรของเล่นอะไรเงี้ยแต่แต่แบบว่าไม่นี่ทำอะไรใช่ไหม เอาของเรามา ของเรามาเออแบ่งกันกิน
นี่ไปเล่นขวดนมพี่แล้ว
หลับ แล้วขวดนมลูกไปไหนอ่ะ
นี่เขาเปิดปิดขวดนมแล้วนะ
สวยนะ มานี่เราเดี๋ยวน้องมอง อืม